One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC เหยื่อตกปลา The Big Fish ทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะแอดมินก็จะมาตอบคำถามนานานักตกปลานะคะ ที่ถามเข้ามาว่าเหยื่อตกปลา The Big Fish สูตรหนึ่งสามารถเอาไปตกหน้าดินได้ไหมนะคะ คำตอบนี้เดี๋ยวอุบไว้ก่อนสำหรับเหยื่อตกปลา The Big Fish สูตรหนึ่งเนี่ยนะคะ เป็นสูตรที่ดีที่สุดสำหรับการตกชิงหลิวและสปิว เพราะว่าเราสามารถ ฉีกซองแล้วผสมน้ำใช้ตกปลาได้ทันทีเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเราจะเอาไปตกหน้าดินนะคะ มันก็จะมีส่วนผสมเพิ่ม เนื่องจากว่าถ้าเราตกหน้าดินเนี่ยเราต้องใช้ในปริมาณ เยอะมาก ในการตกนะคะ ฉะนั้นเราต้องมีส่วนผสมด้วย วันนี้เดี๋ยวเราไปดูเลยค่ะว่าแอดจะผสมอะไรบ้างนะคะ นานะคนไหนที่ซื้อ The Big Fish สูตรหนึ่งไป สามารถเอาไปผสมเพิ่มและตก หน้าดินได้สบายๆเลยละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีส่วนผสมของอะไรบ้าง ผสมไปด้วยกันแล้วก็จดไปด้วยกันค่ะ ง่ายมาก ค่ะสำหรับสิ่งแรกนะคะ ที่ต้องมีที่ต้องเตรียมเลยก็คือขนมปังค่ะ นี่นะคะเป็นขอบขนมปังฟาร์มเฮาส์ปั่นแล้วนะคะ เราปั่นหยาบๆไปก่อนเพราะว่ายังไงเดี๋ยวเราผสมเสร็จเดี๋ยวเราก็ต้องไปปั่นอีกที สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือเหยื่อตกปลา The Big Fish จำนวน 3 ถุงค่ะ เดี๋ยวเราค่อยผสม ไปด้วยกันเลยนะคะ สำหรับ The Big Fish สูตรหนึ่งเนี่ย มันเป็นสูตรสำเร็จที่เวลาเราเอาไปตกปลาเนี่ย มันจะเรียกปลาเข้าหมายได้ดี แล้วก็ ปลากินเหยื่อไว กว่าจะได้สูตรนี้มานะคะ พัฒนา สูตรมากว่า 10 ปีค่ะ ต่อไปนะคะก็คือแยมโลค่ะ บางคนก็อาจจะบางทีถ้ามีแยมโลขาวก็ใช้แยมโลขาวค่ะ ถ้ามีแยมโลแดงก็ใช้แยมโลแดงนะคะ ใช้แยมโล2ถุงค่ะ เห็นไหมคะว่าปริมาณของมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ คาวบอย C7 ตัวนี้มันจะมีกลิ่นหอม ถ้าคนภาคกลางเขาจะเรียกว่าเหยื่อหอมนะคะ ตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันหอม ตัว C7 ตัวนี้ใช้จำนวนแค่2ถุงก็พอค่ะ เพราะว่ามันเป็นรำ แล้วก็มีความหอมเล็กน้อยเท่านั้น ต่อไปนะคะก็คือลำคั่วค่ะ ลำคั่วนี้คือ ลำคั่วธรรมดาธรรมดานี่แหละ1ถุงใส่เข้าไปเลยค่ะ จดด้วยนะคะใครที่จะทำสูตรตกปลาสูตร2นะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นมะขวิดค่ะ เหยื่อชนิดนี้จะมีกลิ่นฉุนนะคะ เวลาเราไปตกหน้าดินแล้วมันจะเรียกปลาเข้าหมายได้ดี ต่อไปค่ะช็อกโกแลตชิพค่ะ เราสามารถคนได้นะคะแต่ไม่แนะนำให้คนค่ะเพราะว่ามันมีละอองฝุ่นนะคะเราจะเอาไป ปั่นกันเลยค่ะปั่นให้มันเข้ากันนะคะ เราจะเอาส่วนผสมทุกอย่างนะคะที่เราผสมไว้เมื่อกี้นะคะมาปั่นรวมกันอีกทีเพื่อให้มัน เข้ากันได้ดีขึ้นค่ะมันจะได้นัวๆนะคะและนี่นะคะก็เป็นหน้าตานะคะสีมันก็จะออกมาแบบ คล้ำๆนิดนึงนะคะ มันก็จะละเอียดประมาณนี้เนาะเพราะว่าเราปั่นอยู่2รอบ สำหรับสูตร2ก็ มีวิธีทำและขั้นตอนการทำดังนี้ค่ะง่ายๆเห็นไหมคะ นะสามารถเอาไปปรับปรุงแล้วก็ประยุกต์ใช้ได้ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะไขข้อข้องใจแล้วนะคะว่าสูตร2ทำยังไงบ้าง ค่ะง่ายๆแค่ปลายนิ้วนะคะขอแค่มี The Big Fish เหยื่อตกปลาหมานแห่งปีนะคะไม่ว่าจะเอาไปตกหน้าดินหรือว่าชิงหลิวสปิวก็ทำได้ง่ายๆค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะมีข้อสงสัยอะไรก็ถามมาได้จ้า